ตอนนั้นพ่ออยู่แผนกไหนนะ
เป็นฉากเป็นไฟ
อยู่ไสอยู่สาวน้อยมาก่อน
ครับอยู่ที่ปาโจปาบิว
แต่ยุคไอ้ สั่งไพ่
ใช่
โอ้ตั้งแต่พ่อสงกรานต์
ใช่
ป๊าดไปอยู่กี่ปี
2 ปีเอง
อ๋อ2 ปี แต่ได้มาได้เมียคนกสินบ่
ครับ คนใต้เนี่ยคนใต้เหมือนกัน
เออเอาคุยภาษากัน
ใช่ครับ
อำเภอใด
อยู่อำเภออยู่อำเภอพระแสงพ่ออยู่อำเภอเมืองครับเพราะคนในเมืองนี่คนบ้านนอกบ้านนอก
เมือง ก้าวโอ้ไปถึงสุราษฎร์เลย
ครับ
คนเต็มล้นวิก
ก็มีคนดูนะครับ ที่ภาคใต้ก็มีคนดู
มี
เอ้า
ใครอ๋อใช่ครับ
ดูเลยแต่วิกเลย
เบิ่งเป็นแม่นมา
มีมันหนังมาจากทั่วประเทศเนาะ ลงไอโอเชียนนะเต็มล้นเลย คนไม่มีอัดสี่รอบสามรอบ คน
พ่อได้ดูกี่รอบแล้วเนี่ย
รอบเดียว
เดียว
ดูกาสินในเมือง
อีก
น้ำนะครับ
อีกแล้วคน
อุดหนุนน้ำหน่อยดิ
เออ
อุดหนุนอยู่ตอน
คนใต้สายอีสาน
ตอนนั้นอยู่นะอุ้งอิงมาหรือยัง
ยังครับ
อ๋อยังไม่มา
ทีนี้กระแสหลังจากที่พ่อออกมาแล้ว
นี่คนนี้ผมจำได้ว่าก่อนมาที่ไอ้ บ้านโคกใหญ่
เป็น FC เขาด้วยนี่
โคกใหญ่
เนี่ยจำผมได้นะ FC
น้ำนะครับ มีอาวุธกระตอมะพร้าว มาทำน้ำขายคนตกขายยาก
ระวัง
เคยเห็นไหม
เคยเห็น
เคยจำได้ไหม เออดูเลย
เราเคยอยู่สาวน้อยเฮามาดิ
บ่
ยุคตั้งแต่พ่อสงกรานต์น่ะ
บ่
เราไปเป็นคอนวอย
สบายดีสบายดี เพื่อไหนมาอยู่พี่
ได้เมียกัน
ได้เมียนี่นี่
ครับ
สุดยอดดีเลย
วันนั้นไปดูหนังที่เมืองกาฬสินธุ์คนล้นวิก
ใช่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 มา
ไปเบิ้งไข่อ้อนั่นบอกว่า
ฮะ
ไปดูไข่อ้อนั่นใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างพ่อ
ดีคนเยอะล้นเลย
แต่ก่อนพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนนะ ก่อนที่จะมาอันเนี้ย ก่อนที่จะมาทำอันเนี้ยอยู่ไหนมาก่อน
ได้เมียเนี่ยมึงขายของเนี่ย
แต่ก่อนเป็น
อยู่สาวน้อยอยู่สาวน้อยคอนวอย
รถกาแฟก็มีรถสี่ล้อกาแฟนมเย็นกาแฟเย็น เออ
เป็นช่างไฟ2 ปี
ครับ แล้วกลับกี่โมงอ่ะกลับกี่โมง
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เดี๋ยวพ่อเข้าตลาดนั่นเหมือนกัน ไปซื้อหวยไปซื้อเลข30ออก31ขึ้น ออก3ซื้อ30ออก31
ออกเบอร์เสื้ออุ๋งอิ๋งใส่อะ ไปเตะบอลที่
ในวันนี้จะซื้อ13
ไอ้นั่น วันนี้เหรอ
ตอนนี้13ไม่แน่ เลขเก่ากลับมาอีก
เออมันชอบเข้าเข้าออกออก
บายดีนะ
ครับ
เออเห็นหน้าสักที
อ๋อเคยไอติดตามผมอยู่ใช่ไหม
ติดตามอยู่ทุก
อ๋อ YouTube เนาะสอนหนุ่มทะเบียนเนาะ ครับ
เออกลับก่อนเด้อนะ
เอา
ไปตลาดนัด
ครับตลาดนัดต่อนะพ่อเนาะเอามันมาครับ
ฝนมาอีกแล้ว ฝนมันมาอีกแล้ว บอกเจ้าด้วยเด้อ
ครับ
คิดถึง
ครับผม คิดถึงพ่อยศทีมงาน อ๋อมันก็เข่งลงเหมือนสั่นครับ อ้าวต่อคลิปนะครับเมื่อกี้ได้คุยกับพ่อเพิ่นนั่น ที่เป็นพ่อค้าเพิ่นมาได้แฟนทางกาฬสินธุ์เพิ่นว่าเพิ่นเคยอยู่ สาวน้อยเป็นคอนวอย สาวน้อยแต่ยุคไอ้เพิ่นว่าสร้างไพ่ แต่ยุคพ่อสงกรานต์นั่นนะครับเพิ่นเคยอยู่นำสาวน้อยมา เดี๋ยวทีนี้เพิ่นก็ <coughs> ติดตามสาวน้อยเก่ามื้อคายอ้อเพิ่นก็ไปเบิ่งว่าซั่น ทีมงาน ศิลปินเพิ่นก็ เตรียมซ้อม โอ้ศิลปินเก่าทางสาวน้อยเฮาทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ 3-4 คนนะครับมาอยู่ ก็เริ่มซ้อมนะครับมีโดมมีเวทีซ้อม อากาศดีครับหลังจากฝนตกนะ <coughs> แล้ว พอกันใช้ร่างขึ้นไล่นะครับเดี๋ยวจักหน่อย ไป ติดตามทางช่องพ่อกันชัยนะครับไลฟ์สดของพ่อกันชัย นะครับไลฟ์สดก่อนกลับนะครับกับพ่อวี ไอ พี่ฮอตดี้ พ่อถามหา พ่อถามหาอยู่กับปอมแปมพ่อกำลังจะขึ้นไล่โอ้ขึ้นไลฟ์
ขึ้นไล่ใส่
ขึ้นไล่สดเนี่ย
โอ้ไปไป
ไปเฮา บ่พ่อกันชัยไลฟ์สดชั่วโมงหนึ่ง พ่อจะไลฟ์กับ นะ หัวหน้ามาร์กกับลูกไส้พ่อวี พี่ป๋อมแปม พี่ป๋อมแปม พ่อขึ้นไลฟ์สดแล้วพ่อเรียก หัวหน้ามาร์ค เข้าไปไหม โอ้ว่ะ
วันนี้ขอบคุณพ่อวีนะครับที่อาหารอร่อยมากเลย
เอเต้ยเต้ยเอาเก้าอี้ลูกเอาเก้าอี้ตัวนี้เลื่อนโซฟาออกเออเอาเก้าอี้ไปต่อพี่ฮอตดี้น่ะ เออ
แป๊บหลัก โอ้คนทุ่มทาน300กว่าท่านแล้ว แชร์แชร์
อ้าวพ่อพี่กำลังขึ้น
ขอคนติดตาม20,000 พ่อมีบอกว่าขอคนติดตาม20,000ก่อนกลับ ถ้าไม่ถึง20,000ไม่ได้กลับ
อ้าวหวัดดีคุ้นคุ้นหวัดดีหวัดดี อ๋อฤดูกาลนี้มาอยู่กับคุณพ่อเนาะ
แม่นค่ะ
รับบทเจมิงก็เก่าวะเนี่ย
ยังบ่รู้นะ
ตาเจมิงเข้ามาอยู่นี่แหละพี่น้อง
อยู่ในกระติบตามเลยเด้อค่ะ
เออคือการทำครอบครัวเดียวกันช่วยกัน เห็นพ่อยังเห็นแล้วเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวฝากพี่น้องไว้สำหรับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official อันนี้นะครับเบื้องบรรยากาศช่วงท้าย กำลังสอบพ่อเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายนะครับพ่อ ยินดีให้ถ่ายโปรโมทได้ในการซ้อมการร้องนะครับ ก่อนกลับครับก่อนกลับคลิปนี้ พี่น้องเบื้องบรรยากาศ ตอนเย็นๆ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้นะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมทางช่องซ้อนหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ